นี่เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธท่านพัก ทานข้าวนะครับพักให้ลูกศิษย์ลูกหาหน่วยกู้ชีพกู้ภัยคุณหมอได้ทานข้าวที่ ที่วัดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านโนนลัง ตำบลนาคำนะครับ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ นี่คือด้านใน นะครับ ด้านในวัดนะครับเนาะผมถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับชม ครับตอนนี้ก็พักให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ทานข้าวกัน นะครับ ครับมีรูปปั้น พระแม่ธรณี แล้วก็ฤาษีนะครับ
พี่กรณ์มีข้าวของ ของเมื่อวานเลยเสียไป
แล้วไปนอนเลยเหรอ
ยังไม่นอน
ไม่กินข้าวก่อนเหรอ
ครับเป็นรูปปั้นนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน เป็นรูปปั้น ปั้นแบบธรรมชาติเลยนะครับ มีฤาษีด้วยนะครับ ครับมีฤาษีด้วย ฤาษีมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม นะครับ คุณพ่อเอามุงนี้บ่ กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวเด้อ
อีกสิบนาทีเช่น
ครับ
สาธุขอบคุณครับ
ครับ
เหยียดแข้งเหยียดขาก็ พักแข้งพักขา
ครับพักพักแข้งพักขากินข้าวกันครับ
กินข้าวพักเง่า
ครับ
ที่ฮอดนี่พวกกระแต
ไกลยังคุณพ่อ
ข้างหน้า
อีกจักประมาณจักโลคุณพ่อ
ขึ้นเนินไปแล้วแม่พวกกระแต
อ๋อขึ้นขึ้นเนินไปก็จะถึงภูกระแตแล้วแม่นบ่เพราะว่าอากาศดีแล้วมื้อนี้หลวงตายางได้ไวครับ ครับตอนนี้ก็จะทานข้าวนะครับพี่น้องญาติธรรม ผมถ่ายทอดให้รับชม บริเวณด้านใน นะครับเนาะ รูปปั้นนะครับ กินข้าวอยู่ใส่ขึ้นแม่ กินข้าวใส่
จ้ากินข้าวกินจะบ่บุ ผมไม่ดูไลฟ์ของ
ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านได้จาริกธุดงค์ออกจากวัดเจริญธรรม นะครับท่านได้จาริกธุดงค์ออกจากวัดเจริญธรรมนะครับ หลังจากที่ พักเท้านะครับ ช่วงเที่ยงนะครับให้ ลูกศิษย์ลูกหาหน่วยกู้ชีพกู้ภัยคุณหมอผู้ติดตาม ได้รับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ พี่ก่อน
ย่าว่าพวกมันว่าพวกขับมันผิดแล้ว พวกมันบอกย่า ถ้ามัน
เพื่อนบอกผมก็ก่อนผมก็ก่อน พี่ฮัทขึ้นกันนะคุณก็พูด
ข้าวบก
<laughs> ครับตอนนี้หลวงตาท่านจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ครับก็มุ่งหน้าไปยังบ้านภูกระแต นะครับซึ่งเหลือระยะทาง จากจุดนี้ไปประมาณสี่กิโลนะครับ ครับนี่ก็ญาติธรรมที่มารอ กราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ
สาธุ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 
สาธุสาธุครับ
แบ่งน้ำไปน้ำมงคลได้เลย
ครับจุดนี้ก็จะมีหมู่บ้านอยู่นะครับเนี่ย ช่วงนี้ก็จะมีหมู่บ้านพอพ้นจากจุดนี้ไปก็จะ ห่างหมู่บ้านอีกนะครับ
แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับผม
มาลายบูชาที่บ้านแบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับระวังไว้เลยครับ สาธุแบ่งไปน้ำมงคลได้เลยนะครับ วางครับ
สาธุสาธุ หลวงตาจะเคาะหัวให้ตัวเล็ก ตัวเล็กหลบนะครับ
แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับ มาลายบูชาที่บ้านครับลงวางลงครับแบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับมาลายบูชาที่บ้าน
สาธุสาธุครับครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ
พวงมาลัยบูชาที่บ้านเลยครับแบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับเดี๋ยวมีรถ ยกน้ำขึ้นยาย ยกน้ำขึ้น จับไว้จับไว้ แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยบูชาที่บ้านเลยเด้อแบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับ ก้มครับไม่ก้มขึ้นตัวขึ้นครับ แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยมีใครท้องบ้างเอ่ย